ค่ะ ข้อ5
หา
6 คูณ 9
มา6คูณ9 6 คูณ 9แล้วมาบวก1
9 5 4
นี้
เป็น55ค่ะคุณครู
อ้าวเก่งแล้วนี่เรา55
ได้
เก่งเก่งเก่งตบมือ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 
55ส่วน6
ตบมือแอนรู้
หารด้วย
จิกหัว
22ส่วน
คือเลย
15
คุณหนูตกถือบ่วะรอเบิ่งรอเบิ่ง เจ้าของ
มา
โอเค
เขียนตัวข้างหน้าไว้เหมือนเดิมก่อน55ส่วน6เปลี่ยนหารเป็น
อันหนึ่ง
เปลี่ยนหารเป็นคูณเห็นไหมคะตัวข้างหลังกลับเศษเป็น
แล้ว
ส่วนอันนี้ห้าอย่าลืมเป็นเด็ดขาด
ไหม
อย่าลืมเป็นเด็ดขาด เท่ากับ
ทำเนียนเป็นเหตุเอง
บนคูณบนก่อนเอาเขียนใหม่ก่อนบนคูณบน
คุณบอล
บนคูณบน
ให้บอกว่า
ล่างคูณ ล่าง
ได้
บนคูณบนล่างคูณล่าง อันไหนตัดทอนได้
ไม่รู้
ดูมันมีเลขเบิ้ลอยู่เห็นไหมลูก55กับ22อะไรหารได้คะ
11ค่ะ
11 11 5เป็น
น่าจะ
11 5เป็น55 11 2เป็น22
ถือ
เพราะนั้นก็จะเหลือ
เอ้ย
5คูณ15หารด้วย6คูณ2เท่ากับ
อ้าว
เอาไม่ใช่5คูณ5นั้นอะไรตัดทอนอีกได้ไหม
ดีนะมันไม่เขียน
เอาเดี๋ยว
ตัดได้ มั้งไม่รู้อาจจะตัดไม่ได้แล้วค่ะครู
ตัดได้ไหม
ได้
ไม่ได้แล้ว อะไรต่อลูก15คูณ5ได้เท่าไหร่
2
5คูณ5เป็น5ไง55ค่ะ มีนักเรียนอยู่3คน
เท่าไหร่นะลูก
55ค่ะ
55ส่วน12ตั้งหารเลยค่ะ ตั้งหารเลย55 12 12เท่าไหร่ได้55
สองเท่าไหร่12 4เป็น48ค่ะครู
12 4ได้48ลบกันเหลือ
เซ เฟ
ลบกันเหลือ
ลบกันเหลือสอง
ลบกันเหลือ
เจ็ด
7
เจ็ดครู
เพราะนั้นตอบอะไรคะ
โอ้ยปวดหัวอยู่
ตอบ 4เศษ7ส่วน
โอ้ยแกจะมาอะไรอีกจะเรียง
12
เทียงกับไผคะ
คนจะเรียง ยากนี่แหละ เป็นไรไม่รู้
คุณครูอยากดูแชทไฟเฟย พื้นที่ฉันผ่าน
มีคนโดด ใครโดด
อ่ะเสร็จหรือยัง
ยังกับครูรอหนูแป๊บนึง
เสร็จแล้วค่ะ
คือตอนนี้หนูงงว่าแบบอันไหนเนี่ย
อันข้างๆเขียนบอที่มันเป็นนะ12 4 55
เอาเขียนไว้ด้วยเขียนไว้ด้วยเวลาหนู ทำเองหรือเวลาทำข้อสอบจะได้ทำได้
เขียนบอพอแต่ว่าหนูเขียนบอพอ
เอ้าทำไมไม่พออ่ะ
ไม่รู้สินะ ครูก็ดูแล้ว
เขียนตัวใหญ่มา เขียนตัวใหญ่เกินไป
ไม่ได้เขียนตัวใหญ่ แป๊บนึงเอาซีเคอร์ออกของ ชึบ เนี่ยดูดิ เนี่ยครู
อ่ะเสร็จหรือยังคะ
ไม่ได้เขียนตัว
เดี๋ยว เสร็จเลย
เขียนแต่ไม่อยากเขียน
ข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย
คุณครูสอนนานมากๆแล้วครูไม่รู้เรื่อง
อ้าวก็สมมติหนูจะเขียนเสร็จอ่ะ
ก็หนูเขียนเสร็จแล้วปาเขียนโว้ยเขียนแบบ
อ่ะต่อไป
เขียน
ต่อไปค่ะทำเลยทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนเลยค่ะ คูณ6คูณ5บวก5ได้เท่าไหร่3คูณ4บวก2ได้เป็นเศษส่วนเท่าไหร่6คูณ5ได้6 5
55
ฮะ
6 5 6 5 30 6 5 30ค่ะครู
30 บวก5 เป็น บวก5เป็น35
เข้าไปเซเว่นบ่
ส่วน 6หารด้วูย
ค ค่ะมีคนจะไปค่ะ
4 3 3คูณ4ได้
ครูคะหน้านี้หน้าสุดท้ายนะ พอยัง
พอค่ะครู
เอา 3คูณ4ได้12 12บวก2เป็น
ตอน8:08ครูคะพรุ่งนี้ตอน2
สอง
ทุ่ม
สอง สองสี่ค่ะ
14 ส่วน3เท่ากับ
สี่
ฮัลโหล
คูณ
เขียนมือก่อนเลย35ส่วน6เปลี่ยนหารเป็น ค
คู
ณ
ณ
เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็น ส่วน
ตัว
บนคูณบนก่อน35คูณ3หารด้วย6คูณ14อันไหนตัดอันไหนได้ อันไหนตัดทอนอันไหนได้
หนูไม่รู้
ดูเยื้องๆถ้าดูตรงๆก่อน35กับ6ไม่ได้3กับ14ไม่ได้ก็ดูที่มันตรงข้ามกัน6กับ3ได้ไหมคะ6กับ3ได้ไหมลูก
ได้
ได้
ค่ะ
เอาอะไรคะ เอา3 เนาะ3
สาม
1 3 3 2 6ต่อไป 14กับ35มีอะไรที่มันหาร14กับ35ได้
โอ้ โห
แม่อะไร แม่อะไรที่หาร 14 ก็ได้หาร35ก็ได้
สามหรือเปล่า
แม่อะไรคะ
แป๊บนึง
แกพี่มาครู สี่
เจ็ดเหรอเจ็ดใช่ปะ
ใช่ค่ะ7 7 2
เจ็ด
เจ็ด
14 7 7 5 35
สาม
สามห้า
เพราะนั้นก็เหลือ 5คูณ1ส่วนด้วย2คูณ2 เท่ากับ5คูณ1เป็น
5 2 ลบ 4
5 2คูณ 2 เป็น4ไม่ได้อีกแล้วตั้งหาร จะได้เพื่อความเข้าใจ4เท่าไหร่ได้5
อะไร ก็ทำจนเสร็จเลยเออใช่
4 1เป็น4ลบกันเหลือ
เออ
1เพราะนั้นตอบอะไรคะ
ไม่งั้นก็ลองทำพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวจะลองถามครูให้
ตอบ ตอบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะครู
1เศษ1ส่วน4ค่ะ ตอบลงไปเลย